ถึงแล้วครับตลาดน้ำอัมพวาเหรอครับ อุ้ยเขาไม่ตื่นเลย ถึงแล้วอุ้ย อ่ะโอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับ
ใช่ครับ
โห กว่าจะปลุกตื่น นี่เรามาเรามาจอดรถในโรงเรียนนะค่าจอดสามสิบบาทที่จอดรถเพียบ
ใต้หลังคาเนี่ย
ใช่ล่มด้วยไป
นี่
เดินไปตลาดน้ำไปทางนี้ วิบีมทำไมสนามฟุตบอลเขาเป็นสีน้ำเงินนะ
ไม่รู้สิ
เออ หรือว่าเป็นยางพาราที่มันนิ่มๆนะสวยนะ
น่าจะเป็นอย่าง
ล้มทีเจ็บอะยาง
เนินน่าจะเจ็บโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย อ่ะเดี๋ยวก่อนไปตลาดน้ำเราไปเดินเล่นที่อุทยานรสองก่อนนะครับ ตอนนี้กี่โมงครับ
บายสี่
สองโมงสี่สิบหกนาที
อ่าสองโมงสี่สิบหก นี่ไงครับอุทยานรสองไปทางนี้ครับ ไปนี่ ผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบนะครับค่าเข้าชม มีปลาด้วยบีม ปลาตัวเริ่มเลยดูดิเห็นปะมันปังงับปังงับปากอยู่อะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนิ้วชี้ปลาบีมต้องตั้งใจดูอ่ามันลงตั้มไปแล้วนู่นนู่นนู่นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งตรงนู้น
เรามีไม่เห็นนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นยัง เห็นยังเห็นยังเนี่ยนั่นน่ะปากมันน่ะ
เห็นแล้ว
เออปลานิลมั้ง โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาบริเวณข้างในแล้วครับเป็นบ้านทรงไทยนะ
อืมแต่เคยเห็น
อืม ไปดูซี่เรือนริมน้ำเป็นอย่างไร
ดีเนาะ
เขาบอกให้ถอดรองเท้าด้วยครับถอดก่อนครับอ่าลมลื่นลมลื่น โหถ้ามีบ้านแบบนี้ก็ดีนะติดริมน้ำนะบีมนะแจ๋วเลยอ่ะ
แล้วก็ขุดคลองสักอันหนึ่ง
แล้วต้องส่งไทยไหมอ่ะ
แล้วก็ปลูกบ้าน
ไม่ต้องทรงไทยก็ได้
ถ้าส่งไทยแล้วมีไม่นอนนะ
กลัวใช่ปะ
โอ้ยบ้านปลูกไม่ไม่น่ากลัวลูก
อู้ปลาเต็มเลย ปลานิล ให้มาเดินเล่นคุณมานั่งพักเหรอ บีมครับ ปลาเต็มเลยตรงเนี้ยปลาช่อนตัวเริ่มเลยดูดิ
แล้วจักรยานเด็ก
โอ้
ไม่มีหรอก
ปลาเพียบเลย
มีแต่ของคนโต
นี่ตรงนี้มีวิถีแบบชาวบ้านเห็นไหมเรือ ขายขนม
อุ้ยเขาจำลองบอกว่าขนมด้วย
อ๋อใช่เนี่ย เนี่ยเขาทำไว้ต้อนรับเรานะบีม
หรอ
อืมเนี่ย
กินได้ไหม
ขนม กินไม่ได้ของปลอมของปลอม
ใส่หม้อดินเลย
เออ อันนี้อันนี้นี่สลิมใช่ป่ะ ขนมหวานอะ
ใช่ สลิม
ข้าวเหนียวถั่วดำ
ฟ้า
ครับ
ตอนนี้มันอยู่ตรงกลางแล้ว
นี่มีหม้ออันนี้อะไรครับเรือลำนี้ขายอะไรครับ
ไม่รู้มีของด้วยสงสัยไปหาปลา
อ๋อหาปลาหาปลา
เขาเรียกคล้องนะไม่ใช่ของ
เด็กเด็กมองใหญ่ บีมไม่เคยเห็นนะเดใช่ป่ะ อ่า
ฟ้าไหนอะสลิม
นี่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  สลิมครับ
น้ำมิมเห็นแล้วมันเหมือนบุก
<laughs> ไหนไปดูเรือเรือลำนู้นมีขนมไทยอีก บีมระวังชนด้วยนะ นี่ครับบีม กระต่ายขูดมะพร้าว อ้าว
ไม่มีกระต่ายเดียวมีหลายลูกจงด้วย
ไว้ขูด มะพร้าวกะทิ นี่ขนมหวาน
น้ำแข็งใส
เฮ้ยบีม น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งไงที่ใส่น้ำแข็งใส่ก่อน
น้องแข็งจริงปะ
น้ำแข็งปลอม โห ตรงนี้มีโหลขนมเต็มเลยครับ
อันนี้อันนี้โม่
ใช่ ไวโม่อะไรข้าวเหนียววะ
โม่ข้าวอ่ะโม่ข้าวคั่วโม่ข้าวอะไรเงี้ย
เอ อ
อันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนมะพร้าวแก้ว
อันนี้ปลาชอบกินคองแคง
ใช่เหรอ
ใช่คองแคง
นี่มะตูมแม่ชอบ
คองแคง
อ๋อ
นี่อลัวอลัว
ทองยิบทองยอดฝอยทอง
ขนมไทยอันนี้
ปลาทู
ไหนปลาทู เออใช่นี่ปลาทู
กล้วย อ๋อมีปลาทูด้วย
หอยด้วย
ปลาทูด้วย
นี่นี่นี่ดูดิ
โอ้ยอันนั้นของคาวของคาวครับ
นี่ทำไมเขาทำเหมือนจัง
เหมือนไหม ของคาวของคาว
กุ้งอย่างเหมือน
อ่า เสียงใครคุยกันนะ
ดูทีวี
ฮะ
เสียงทีวี
เสียงอะไรอ่ะ วิข้างบนสวย
ทีวีก็พังเหรอ
จำลองบ้านโบราณ
เขาลบกันอยู่ปะ
หุยบีมป๋าเห็นคนโบราณเต็มเลยอะ
โอ้ยหุ่นขี้ผึ้งด้วย
เออ อ๋อหุ่นขี้ผึ้ง ป๋าเข้าไปดูกัน เมื่อกี้ป๋ามองทะลุหน้าต่างเข้ามาป๋าเห็นคนอยู่ฝั่งนู้นอะป๋าตกใจเลยอะ ทะลุต้นไม้เข้าไปเนี่ยเห็นไหม
ฟ้าตอนตอนนั้นไม่เห็นคนเดิน มาตรงน้ำบีมแล้วเข้า
เนี่ย
ไปเราเดินไปดูตรงนี้ก่อนไปตรงนี้
มีคนยืน มีคนยืนอยู่ตกใจเลยอะ
ตรงนี้มีคน
แล้ว แล้วมาตรงนี้น้องบีมเห็นนะตกใจคือ
ไปดิ
นี่ดีเนอะ
หอหญิง
เป็นบ้าน
เนี่ยป๋ามองเข้ามาป๋าตกใจเลยอะ
อืมคนไทยสมัยก่อน
เหมือนเนอะ นึกว่านึกว่ามีคนอยู่ในนี้จริงๆเลยอะ
หอหญิงหอหญิง
เออหอหญิง
มีหีบเก็บของเนี่ยบีมที่เราดูแม่หญิงกาเกตมาเนาะ
ใช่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 
เหมือนเลยอะ เนี่ยมีที่นั่งแล้ว
แม่หญิงการะเกดเลี้ยงเด็กเป
ร้อยมาลัย
ใช่ใช่ ลองไปหาดูนะหนังเรื่องแม่หญิงการะเกดอะ
บุพเพสันนิวาสฉายอยู่ตอนเนี้ยตอนเย็นอะ
บุพเพสันนิวาสเนี่ย อ่า
เก้า
อุ้ย ตกใจเลย
ต้องมีเซ็นเซอร์แน่
มีเซ็นเซอร์แน่เลย พอเราเดินผ่านเพลงก็ดัง
ใช่เขาก็
นี่เพลงกล่อมเด็ก
แบบแรกเรานึกว่ากระสือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพลงกล่อมเด็ก
บีมน้องน้องตื่นแล้วเนี่ยเขาก้อมมา เพลงกล่อมเด็กแต่ก่อนครับ
ใช่
แต่ถ้ามาฟังสมัยนี้นี่น่ากลัวไหม ใกล้หลับยังบีมใกล้หลับยัง ปะไปดูตรงอื่นกันมั่ง ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ไปหอชายบ้าง
เนี่ยเหมือนเลยอะแม่หญิงการะเกดอะ
เฮ้ยหรือว่าเขามาถ่ายหนังที่นี่อ้าวบีมตรงนู้นเขาใส่ชุดชุดไทยกันด้วยอ่ะไปหอกลางหอกลางไป
กลาง
ไปตรงนี้หอกลางครับเขาไปดูกันครับ คุณป้าสวัสดีครับคุณป้า ป้าครับสวัสดีครับ บีมทำไมเขาไม่คุยกับเราอะ ฮะบีม
เขาไปดูไง
เป็นห่วงไม่ใช่คน
<laughs> เป็นหุ่นเหรอ อ่ะเขาไปดูข้างในกัน สวัสดีครับไหว้พระก่อนบีมไหว้พระก่อนเร็ว อ่าไหว้พระก่อนอ่า เนี่ยบีมบีมบ้านแต่ก่อนน่ะคนโบราณเนี่ยนอนอย่างนี้จริงๆ เนี่ย เนี่ยเตียงนอนไปอย่างนี้เลย บ้านยายป๊าบาทที่ใต้นครศรีธรรมราชแต่ก่อนก็อย่างเงี้ย เป็นบ้านไม้ถ้าใครเคยดูคลิปบีมอะที่ป๊าพาบีมไปอะ
นี่ฝาไม้เหมือนบ้านพี่คุณวีเลย
อืม บ้านไม้
ไม้แบบเนี้ย
นี่แหละ โบราณของแท้แหละเนี่ย
หอกลางไว้ทำไมล่ะ
อ่านดีหอกลางมีไว้ทำไม
แต่ก่อนไม่มีแอร์เขานอนเนี่ยแหละลมเปิดหน้าต่าง
ใช่ เขาต้องเอ่อเน้นเปิดหน้าต่างเยอะๆบีมอย่าเท้าเสี่ยวกระจกแตก
หน้าต่างเยอะๆพัดลม แล้วก็กางมุ้งไง
นี่อ่ะบีมก็อ่านบีมอยากรู้อะไรบีมก็อ่าน นี่เขาแต่ง แต่งตัวอยู่นะกระจก นี่บอกตรงว่ากลางคืนไม่กล้าเข้ามานะ
เขาบอกว่า
กล้าเข้าไหมกลางคืน
กลิ่นน้ำอบ
นี่ตรงนี้ที่คนไหว้พระ
มันหอมดอกไม้
อ่า ก็ประมาณนี้เอาไปครับไปหอชายกันต่อครับ
ก็คุยกัน
เขาคุยกันเขาคุยกัน
ได้แล้วทีนี้ ข้าจะทอดบ้านแล้วล่ะนะ
มาคุยอะไรกันครับ บีมมาแล้วให้บีมฟังด้วยคน
แหม ตาแรกก็ได้บาทใหญ่เลยนะ
เขาเล่น
ดูสิ
อะไรมักฮอตหรือมักลุก
เดินนำไปตั้งหลายกลุ่ม
มัก
มามา
มักลุกเหรอ
เหรอ
มาตาเขาบ้างแล้ว
อ่า
ก็เกิดแล้วเห็นไหมล่ะ
เอานะ ยังไงจงเงินพวกข้าก็ยังอยู่
เล่นดนตรี บีมเขาวาดรูปตรง
เจ้านะยังไม่ชนะหรอก แล้วเล่นกันให้สนุกอย่างนี้ทั้งวันเลยดีไหม
อุ้ยระนาด
เอาสิ เห็นทีวันนี้เจ้ากับข้าไม่ยอมลดลาวาต่อกันละ
เขาเรียนหนังสือกันอยู่
อ้าวเจ้ากลับบ้านเร็วๆสิ
งงไปเลยบีมงงไปเลยบีมงง นี่ถ้าเกิดเราไทยๆอยู่แล้วเขาลุกขึ้นมายืนทำไงอะ ว่าตัวใครตัวมันเดี๋ยววิ่งอะดิ
ทั้งนอกในแลใหม่ใส
อ้าวอ้าว อ้าว
ใจใคร่แลยองใย
ไหนบีมอ่านดิใช่เปล่าใช่ที่เขากำลังพูดเปล่าดูดิ
ทำใจใช้แลไหลหลง
ไม่ใช่
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใส่กลสะพ้ายใบ้
ใช่ไหม
ทั้งใต้เหนือแลใหญ่โย ไหว้ใบแลใช่จง
ไม่ใช่ใช่ป่ะ อืม
ยี่สิบล้วนคือวาจา
จบ ป่ะ
ในนั้นยาวกว่านี้
ไปเรือนอื่นกันต่อป่ะวิเจอนกโบราณด้วย เนี่ยเนี่ย เบาๆนะ เนี่ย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  นกโบราณเดี๋ยวกล้องไทยก่อนให้กล้องไทยก่อนมันไม่เหมือนกินปีแถวบ้านเราบีสีน้ำเงิน
อ๋อไม่รู้นกอะไร
ใช่หรือเปล่า
น่ารักเนาะ
เออสวยอ่ะ
สองตัว
ใช่อีกตัวสีน้ำตาลนะตัวเล็กกว่านี้
นี่เขาเหมือนมากินเกสรดอกไม้
เหรอ นี่ไงอีกตัวหนึ่งเห็นไหม อีกตัวสีสีเหลืองสีเหลือง อ๋อ
มีหลายตัวเนาะ
ใช่
อืมก็